สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 3 เมษายน 2563 นะคะ วันนี้ Safety Index Future นะคะ วันนี้เรามองแนวโน้มน่าจะ ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยดีดตัวขึ้นแรงนะคะ ปิดไปที่ระดับ 757.80 จุดนะคะสำหรับในส่วนของ S50M20 นะคะ เป็นการบวกขึ้นมา 26.70 จุด หรือว่า 3.65% นะคะ วันนี้เนี่ยที่เรามองว่าน่าจะเห็นการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ เป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ที่ได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ พุ่งทะยานขึ้นนะคะ โดยในส่วนเวสเท็กซัสของสหรัฐนะคะ ทะยานขึ้นกว่า 24% นะคะ หลังจากที่มีสัญญาณในเชิงบวกเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่านายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เปิดเผยว่าทางซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียเนี่ยอาจจะยุติการทำสงครามราคาน้ำมันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันลงมาราว 10-15 ล้านบาร์เรลเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็ ทำให้เห็นราคาน้ำมันในตลาดโลกที่พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นบวกกับหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเรานะคะ หลังจากที่ ถ้าเห็นเมื่อวานนี้เนี่ย หุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราเนี่ยก็ขยับขึ้นมากันค่อนข้างแรงนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยเราคงยังต้องตามดูกันต่อนะคะสำหรับปัจจัยที่ยังคงเป็น แรงกดดันต่อภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกก็คือเรื่องของผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะคะเพิ่มขึ้นทะลุ 1 ล้านรายแล้วนะคะแล้วก็ดูเหมือนจะกระทบต่อ ตัวเลขเศรษฐกิจของหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยตัวเลขแรงงานนะคะของสหรัฐที่รายงานออกมาจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์เนี่ยพุ่งขึ้นนะคะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเพิ่มขึ้น 6.6 ล้านรายเลยทีเดียวนะคะ ขณะที่เรามองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ย ในเรื่องของผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจนะคะยังเป็นตัวจำกัดอัพไซด์ของตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของ Safety Index Future อยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ขณะที่ภายในเองเนี่ยคิดว่าวันนี้น่าจะจับตาในเรื่องของ มาตรการเยียวยาจากภาครัฐของเรานะคะในเรื่องของตัวเงินกู้นะคะ1 ล้าน ล้านนะคะที่จะ เข้าครม.นะคะ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นมาตรการระยะ 3 นะคะเพื่อจะมาเยียวยาในเรื่องของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะที่จะครอบคลุมทั้งในส่วนของประชาชนเกษตรกร ผู้ประกอบการนะคะภาคตลาดเงินตลาดทุนด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยก็มีรายงานข่าวออกมานะคะคงต้องจับตาความคืบหน้านะคะ ขณะที่ล่าสุดเราก็มีมาตรการที่ดูจะ เข้มข้นมากขึ้นในเรื่องของการจำกัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะ ก็คือการประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศนะคะ 4 ทุ่มถึงตี 4นะคะ ตรงนี้ก็เริ่มใช้นะคะ ในวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ขณะที่ ถ้าไปดูในส่วนของภาพทางเทคนิคนะคะ จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวของตัวราคา S50M20 นะคะ ก็ดูเหมือนจะแกว่งตัว ผันผวนอยู่ในกรอบของอิงทางปรับขึ้นได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยเรามองแนวรับวันนี้ที่ระดับ 750 แล้วก็ 730 นะคะ ส่วนแนวต้าน 775 แล้วก็ 800 นะคะ กลยุทธ์การลงทุนเนื่องจากมองมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะ แม้ว่ายังมีความผันผวนอยู่บ้าง เราแนะนำให้ trading long นะคะ S50M20 ในกรอบ 740 ถึง 790 นะคะ ส่วน Trend Trade อาจจะต้อง wait and see ไปก่อนนะคะ ส่วน Gold Online Future นะคะ เรามองวันนี้น่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ หลังจากการพุ่งทะยานขึ้นของตัวราคาทองคำสปอตนะคะ รับตัวเลข การ ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐนะคะ ที่พุ่งสูงถึง 6.6 ล้านรายนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็คาดการณ์ว่าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ย ยังคงสะท้อนภาพการหดตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ คืนนี้เรื่องของตัวเลข Non-Farm Payroll นะคะ ก็คาดว่าจะ ปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ น่าจะลดลงประมาณ 100,000 ตำแหน่งนะคะ ขณะที่ unemployment rate นะคะ ก็น่าจะพุ่งสูงขึ้นนะคะ ที่ระดับ 3.8% นอกจากนี้ตัวเลขในภาคการบริการก็คาดว่าจะหดตัวรุนแรงด้วยนะคะ อันนี้เป็นผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะ รวมถึงมาตรการล็อกดาวน์นะคะ ที่เกิดขึ้น ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็ ทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะคะ ทำให้เม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยจะไหลกลับเข้ามาในส่วนของทองคำนะคะ อีกทั้ง SPDR ETF ทองคำรายใหญ่ก็ซื้อสะสมเพิ่มขึ้นอีก 3.22 ตันนะคะ เมื่อวานนี้ ทำให้ราคาทองคำเรามองว่ามีลุ้นที่จะพุ่งขึ้นต่อนะคะ 1,625 1,640 นะคะ ระยะสั้นส่วนแนวรับ 1,600 1,585 นะคะ สำหรับ GOM 20 นะคะ Gold Online Future เนี่ยเป็น discount จากราคาทองคำสปอตประมาณ 10 เหรียญนะคะ ดังนั้นวันนี้เราแนะนำให้ Trading Long นะคะ GOM 20 ในกรอบ 1590 ถึง 1620 ค่ะ Block Trade Momentum Scan วันนี้นะคะ หุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish ได้แก่ BEC นะคะ ICHI BH TPI Polene นะคะ ส่วน Bearish Momentum นะคะ ได้แก่ BTS TMB Major TCAP แล้วก็ CPN ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ